ขายอย่าง
โอ้ยบางหลักก็ขายดีอยู่ดอกขายอันสมพักนั่นน่ะเดี๋ยวนี้ได้เศร้าขายแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดธุรกิจใหม่ก็เลยอยากให้หมู่นี่ซอยอุดหนุนแน่อุดหนุนเกเด้อ
อ่ะมันไม่ยากดอกในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันหมู่พวกค้าขายอย่างเขาก็ต้องอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือกันตะเนาะ
ต้องอุดหนุนกัน
แต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายอย่างอ่ะ
ขายโลงศพอุดหนุนกูจักโลงนี่
อีผีทางทองมึงผู้ใดสิว่ามันตายมึงได้ขายสมุทรสุเวชปะเนี่ยกูถามแน่แนวอย่างแนวกินเขาขายออกงานอยู่มึงก็บอกไปขายคือเขา
เอ็ดมาแล้ว
มันไม่ยากดอกกันอยากขายดีกูสิพาไปเฮ็ดบุญ
เฮ็ดอยู่ไส
บุญก็อยู่วัดปุ่นตัว
หันว่าอยู่วัดหมาแมวนอนอยู่วัดแต่สิบ่ได้หลายก็เฮาจิโต
มันไม่ได้เกี่ยวกับหมูกับหมากับกากับไปใดๆทั้งสิ้นมันขึ้นอยู่กับจิตใจของคนเฮา
โอ้
กูจะพาไปเฮ็ด
เออไปไป
เอาแตะวันอีเมลออกคำเขาไปใส่
ไผ
อีหวึงเลย
เอ้ยไอ้เมืองนั่นนะแม่ออกคำ
เออ
มึงอย่ามากูบอกพื้นมันได้ตัวมันบอกเขาวัดเขาว่าจักเทีย
อาจจะได้วางสั้น
เอาเดี๋ยวนี้หันว่าเขาวัดกับไปหามาพระได้ตรง
อุ้ยมาบอกเป็นตะนายทั้งแท้
อุ้ยพระอยู่ในบ่หัดพรรษากันได้สือ
ป้าดเป็นปานันน่ะ
เป็นปะนั่นเดี๋ยวนี้หามาพระไอ้บ่ซื้อก้อยเดี๋ยวไปฝากกุดนั่นไปฝากกุดนี่
เอามึงจะได้รู้
เอาบ่รู้จังไหนกูกับไปกับมัน
มันไม่ลูกไม่ผัวป่ะกูถามแน่
มีลูกมีผัวอยู่ห่างแต่ว่ามันเป็นคนกินผัว
อุ้ยมาบอกเป็นตะยานทั้งแท้
เฮ้ยมีผัวไหนตายเพราะนั้น
เป็นปานันน่ะ
เดี๋ยวนี้เอาผัวเด็กน้อยสี่สะสี่สะจะเป็นมันบ่หูกูดีครับปัดกับบ่เขาผัวกับตาย
มาแล้ว
มาโพดมาโพดแท้เบ้าขวนคนน่ะคันมึงเก่งจริงมึงคือเบ้าให้มันห่อนในมือเนี่ยบอกตะเว้นขึ้นมาทำไม
เอากระบอกบ่ได้ละไอ้บ่ได้เว้า
มาตัวไหนเบ้า
อีโต้งอีโต้งอีโต้งเป็นผู้เว้า
มัน มันว่าได
มันมาเจ้าหามักพระเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเว้าให้ว่าเจ้านะเอาผัวเด็กน้อยสี่สะสี่ซ้าย
ปาดมันว่าปะนั่นน่ะ
มันว่าปานนั่นละ
ว้ายมันบ่ได้เว้าขวนกู
เอามันเป็นหยัง
มันแม่นอีหลีสมัยกูมือนี่เอาผัวยะเอาเป็นตัวเป็นตนอยู่โสดมันจังดีตีไผก็ได้จีทหารนี่มันเจ็บมันปวดจีตำรวจแหงแสบแหงมันแต่ว่าจีกำนันขั้นของผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ที่ทุ่มหาทุ่มนิดหน่อยไม่รุ่นเต็มเยี่ยนกูอาญะอาญะ
มันไปหยัง
มันว่ากูสิสูดหอม
เอาไม่หยังล่ะขี่สูตร
หีหอม
หนาวหนาวนี่มันหอมอยู่กี่
หุบมืออยู่มึงรู้จักบ่อยที่ที่ใส่บ่
โอ้บอยสิริชัยหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยน่ะ
เออ บักรอๆนั่นล่ะ
เออ
เมื่อคืนมานอนน้ำกูหาเที่ย
โอ้บอยบอยสิริชัยน่ะไปเสื่องเจ้าหาเทีย
มันลุกไปเหี่ยว
โอ้ยสนิทก็อยากเอามาอ้าง บอกคืออีตวงเลยเอ๋
บอกไปอยากที่ไหน
อืม อีตวงเดี๋ยวนี้เอาผัวเฒ่า
ไอ้ยะ
เฮ้ยกินแต่เราเมาแต่อยากบ่เห็นเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้
บอก
เออกินแต่เราเมาแต่อยากเวียกบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้
เอาเอา
แต่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้
เอา
กูที่หมายปากมึงจะสอนเนี่ยมึงยังจะมาใส่ลายป้ายสีผัวกูเด้อ ผัวกูเป็นคนหูผู้ดีเราก็กินยาก็สูบด้วยกูสิบอกให้
มาแล้ว
มาจะได้ผัวกูไปนอนหน้าค่ะ
ผัวมาแล้วตรง
เบ้าไอ้ยังบอกทุกทีแล้ว
ที่รักจ๋า ไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว
ขนาดกูหัวก็ยอมลบกันนี่ได้นี่
เราจ๋าเตือนน้องมายืมหน่อยสิ กินสิกินสิที่รักกินหนักหน่อย
จังสิล่ะซื้อสอกขึ้นมาไม่กินแต่เราเขาบ่แดกยังไม่เลี้ยงมาแดกกับว่าเขาเราก็บ่ถือ นอนน้ำห่อดอกตะขาพักกูยุ่รวยรวยยุ่หมาสี่แม่มันนี่ใช่ไหมกูคิดผิดคักซ่า
เมื่อแล้วขอเมียอีกก่อน
เมื่อใดกับเมื่อนั้น
โอ้ยบักลาตามาให้ตาเปลี่ยนกันตา
เศร้า เศร้าเศร้า จะจะไปกวนหลานมันนอน
ขอเงินกินเราจะกวนหน่อยเนี่ย
นี่ ขอหาแม่มึงติกว่ามากูท่านได้เพราะสลึงอยู่
ในถุงในโตว่าปวกมันจะกินเหมือนเดิม
จะจะฟังมากวนกูกูเห็นบุญในท่านสะกอนกูจะไม่ได้บุญในท่าน
บอกมาแล้วเฮ็ดกะจังเฮ็ดออกมา
บ่หนีจะฝ่ามากวนกูพากันจะว่าไปตายห้าตายหงมาตั้งไหนจะเป็นนอนมาให้มาขาดจะมาขัดปากเป็นอย่างนี้แม่นว่ามวนว่าแม่ได้เอาหัวกูจะเป็นคือผัวกูข่อยบ่เอาคือปวกมันเอายวด ม้วนก่อนเจ้าค่ะ